สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับตังไหนเที่ยวค่ะ วันนี้เราจะมาเที่ยวกันที่ใกล้กรุงเทพมาก ไม่ได้ไปไหนไกลเลยไม่ต้องค้างด้วยค่ะ วันเดียวก็เที่ยวได้นะคะ เป็นกีฬาใหม่ เป็นกีฬาใหม่เขาเรียกว่ากีฬาอะไรนะ ซับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าค่ะ ว่ามันคืออะไรยังไงนะคะ ไปค่ะ
อันนี้คือทำอะไรต่อ
เตรียมตัวค่ะ
ก่อนลงจะต้องไปทำการเรียนก่อน
Yes.
แล้วก็อุปกรณ์ของเราก็มีไม้พาย กับมีบอร์ดนะครับ จะมีสองอย่าง บอร์ดจะมีสามส่วนหลักๆ หัวบอร์ดจะอยู่ฝั่งนี้ตรงแหลมๆ ตรงกลางบอร์ดตรงรูจับตรงนี้ center ของมัน เราจะยืนจะนั่งก็ตรงนี้เสมอ ท้ายบอร์ดก็จะมีสาย lead อันนี้เราใส่ข้อเท้าที่เราถนัด ถนัดฝั่งไหนใส่ฝั่งนั้น และเวลาเล่นคือห้ามถอดนะครับ ถ้าเราเล่นขนาดถอดเวลาตกน้ำไป เราต้องว่ายน้ำไปเก็บบอร์ด ซึ่งมันเป็นอะไรที่เหนื่อยกว่าพายเยอะเลยครับ
ชมเอ่ยชมงามอารามแท้แลตะลึงได้เจอครั้งหนึ่งเสน่ห์ซึ้งตรึงใจ
มันไหม
สุดยอด
เป่าด้วยเหรอไม่ได้ยินเลยวะ ไม่ได้ยินเลยอ่ะ
ค่ะ อ๋อ เรียบร้อยค่ะ
เป็นไงบ้างมา
สุดยอด
มาเป็นรายการหน่อย เป็นรายการหน่อย
ปิดตอนนี้เลยเหรอ
เอาเลยภาพไปแหละคือเสร็จแล้วไงมันเดี๋ยว เอาเลย
ค่ะ ก็อยากให้ทุกคนมาลองกีฬาใหม่นะคะ SUP ที่ SUP Station ค่ะ มาลองกันค่ะแล้วจะรู้เหมือนง่ายนะแต่ไม่ง่าย